ทำไมการตื่นขึ้นมาสูดอากาศตอนเช้าเนี่ยทำให้ร่างกายเราสดชื่นกระปรี้กระเปร่าได้ทั้งวันแล้วได้สุขภาพที่ดีกว่าการตื่นบ่ายตื่นเย็นพอฟังถึงตรงนี้แล้วหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วใครมันจะตื่นบ่ายตื่นเย็นจริงๆก็มีหลายอาชีพนะครับที่ใช้เวลาเนี่ยช่วงกลางคืนในการทำงานเพราะกลางคืนเนี่ยครับมันเงียบสงบแล้วก็อากาศเย็นสบายสิ่งเร้าก็มีน้อยครับทำให้เวลาเราจะคิดงานหรือ create งานเนี่ยโอ้ยสมองโล่งโปร่งสบายเลยแต่กับสุขภาพมันไม่ใช่อย่างนั้นครับเพราะตอนเช้านะครับต้นไม้เนี่ยจะคายออกซิเจนออกมาเยอะมากๆครับซึ่งออกซิเจนเนี่ยครับมันดีต่อร่างกายมากๆถึงมากที่สุดเลยแหละบวกกับอุณหภูมิที่พอเหมาะครับเพราะช่วงเช้าเนี่ยถือว่าแดดอ่อนๆครับยังไม่ร้อนเกินไปทำให้ร่างกายรับวิตามินดีและวิตามิน เอ ได้อย่างเต็มที่ครับผมแต่พอหลัง สิบโมงมาเนี่ยนะครับแดดค่อนข้างที่จะร้อนมากๆครับยิ่งประเทศไทยด้วยนะโอ้โหสุดๆจะมารับแดดตอนนี้ก็คงจะไม่ไหวครับแล้วยิ่งการคมนาคมในช่วงกลางวันเนี่ยเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆครับทำให้ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ในอากาศเนี่ยเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆซึ่งก๊าซตัวนี้มันก็ไม่ได้ดีกับร่างกายสักเท่าไหร่ถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับก๊าซตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะแท็กไว้ให้ในแคปชั่นนะครับสรุปง่ายๆเลยครับสูดอากาศตอนเช้าบ้างครับยืดเส้นยืดสายนะครับร่างกายจะได้กระปรี้กระเปร่ามีแรงทำงานได้ทั้งวันครับผมหากใครชอบสาระความรู้แบบนี้ครับอยากสดชื่นเต็มปอดไปพร้อมๆกันนะครับก็ฝากกดติดตามให้เราด้วยนะ